สวัสดีครับ หมูทดลองครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการ สมัครงานนะครับผม ไม่ใช่สมัครงานดิ ผมจะมาบอกวิธีการใช้นะครับ ผู้หางานหรือผู้สมัครงานครับ คราวที่แล้วผมบอกวิธีการสมัครไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สมัครเป็นสมาชิกของ bitjobseek dot com นะครับ คราวนี้เราจะไป สมมุติว่าเรามีงานที่เราอยากทำหรือน่าสนใจที่ ประกาศอยู่บนนี้นะครับ แล้วจะทำยังไงต่อนะครับผม โอเค อันดับแรกเลยที่ ต้องผู้สมัครหรือผู้หางานต้องเตรียมก็คือเรซูเม่ครับ พอดีผมไม่มีเรซูเม่ผมก็เลยดาวน์โหลด <laughs> มาจาก Google นะครับผม ของใครไม่ทราบนะครับ ขอโทษด้วยนะครับผม เป็น sample นะครับผม อันนี้ ผมเอ่ออันนี้ไฟล์นี้เป็น พี ดี เอฟ นะครับ สามารถเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกทีหลังแล้วกันว่ามีไฟล์อะไรบ้างที่อัปโหลดได้นะครับผม อันนี้ผมเตรียม พี ดี เอฟ ไว้นะครับผม โอเค อันดับแรกเลยก็คือไปตรงนี้ครับ ประวัติย่อยของฉันนะครับผม คลิกเข้าไปเลยนะครับ อันนี้คือ ที่ที่จะอัปโหลดเรซูเม่ของตัวเองนะครับผม เพิ่มประวัติครับ นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ ผมตั้งชื่อ test ละกันนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ ไฟล์ type ของ resume นะครับ เป็นนามสกุล ตามนี้ครับ ได้หมดนะครับ นะครับ ที่เขียนอยู่นะครับ ก็กดอัปโหลด ปึ๊บ ผมเลือกมาแล้วนะครับ ผม ผมอาจจะเซ็นเซอร์คือคัดไปแล้วนะครับ ก็คือ พี ดี เอฟ resume dot พี ดี เอฟ นะครับ แล้วก็กดบันทึกครับ กำลังอัปโหลดอยู่นะครับ ได้มาแล้วนะครับ test นะครับ แล้วสามารถที่จะดาวน์โหลดมาได้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ หรือแก้ไขก็ได้นะครับ หรือลบก็ได้นะครับ คราวนี้เราพร้อมแล้ว เรซูเม่เราพร้อมแล้ว รายละเอียดของตัวเองพร้อมแล้วนะครับผม โอเคไหมครับ โอเค คราวนี้เราก็จะไปหางาน นะครับ ลองไปดูครับ ดูจาก category ก็ได้นะครับ หรือว่าตรงนี้ งานล่าสุดนะครับ โอเค ผมอาจจะชอบ อันนี้น่าสนใจเข้าไปดูครับ เฮ้ย น่าสนใจไว้ ดูรายละเอียดหน่อยดิฮะ ผมทำได้นะครับ โอเคไหมครับ หรือว่า เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เรา เราโอเคอยู่แต่ อย่าพึ่ง แต่ว่าผมอยาก bookmark ไว้ก็ บันทึกนะครับ บันทึกงาน นะครับ แล้วทีหลังมาดูได้ครับ เนี่ยครับ นะครับ Bitjobseek ที่เมื่อกี้นี้นะครับผม เนี่ยครับ กดไลค์ไว้แล้วนะครับ มาเลือกตรงนี้ที่หลังก็ได้ ก็คือเราไปดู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 ก่อน แล้วก็กดปึ๊บปึ๊บอันไหนสนใจก็กดอันนี้ไว้ก่อนได้นะครับ แล้วก็จะมาบอกตรงนี้นะครับผม โอเคไหมครับ โอเคนะ เดี๋ยวจะไปขั้นตอนต่อไปแล้วนะครับ การแจ้งเตือนงาน เข้ามาที่หน้าการแจ้งเตือนงานปุ๊บนะครับ ให้แจ้งเตือนนะครับ งานไหนบ้างที่อยากให้แจ้งนะครับ เราก็ติ๊กไปนะครับ แล้วก็กดบันทึกนะครับ ถ้ามีงานช่างมาใหม่ ก็จะมาเตือนนะครับ ให้เราทราบนะครับผม โอเคไหมครับ เข้าใจแล้วนะครับ โอเค คราวนี้เราจะไปสมัครงานนะครับ อันนี้ผมสมัครไปแล้ว ผมไปดูแล้ว เฮ้ย งานของ Bitjobseek เราน่าสนใจเว้ย กดตรงนี้ครับนะครับ แล้วก็เขียนคอมเมนต์นะครับ เขียนคอมเมนต์ให้กับ Bitjobseek นะครับ บริษัท Bitjobseek นะครับ ว่า เอ้ย ผมสนใจนะ ผมทำแบบนี้ได้นะ เสร็จปุ๊บ ก็จะให้เลือกเรซูเม่นะครับ ว่าใช้อันไหน อันที่อัปโหลดไว้แล้วหรอ หรือว่าจะเพิ่มเป็นเรซูเม่อันใหม่ก็ได้นะครับ เราเลือก test ที่ที่เราเคยอัปโหลดไว้เลยนะครับ แล้วก็สมัครตอนนี้นะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้เขียนนะครับ โอเค สมัครเลยเรียบร้อยนะครับ บริษัทที่สมัครไว้ก็จะมาปรากฏอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ เราสมัครไว้สองบริษัทนะครับผม โอเคไหมครับ วันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ สงสัยตรงไหนไม่เข้าใจตรงไหนก็อีเมลมาถามได้นะครับที่ info at bitjobseek dot com นะครับผม โอเค วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ ถ้ายังไม่ได้ติดตามช่องหมูทดลองก็ช่วยกดติดตามช่องหมูทดลองด้วยนะครับ โอเค ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
Get up! Get up! Get up!